สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นเจ้านายที่ได้เสด็จหัวเมืองต่างๆทั่วประเทศเพื่อตรวจงานราชการ แต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงนำกลับมาไม่ใช่แค่เรื่องงานราชการเท่านั้น แต่ยังให้คุณประโยชน์ในเรื่องอื่นๆมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถของพระองค์ได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้เราอยากจะพาทุกคนตามรอยมาเล่าเรื่องการเสด็จไปยังที่ต่างๆ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ไปตามรอยของพระองค์เพื่อทราบถึงเรื่องราวของสถานที่ต่างๆ รวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ในรายการตามรอยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยในวันนี้ขอเสนอตอนตามรอยสมเด็จเสด็จหัวเมืองปักใต้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับเจ้าจอมมารดาชุ่ม ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2405 สิ้นพระชนม์ในวันพุธที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2486 ทรงเป็นนักการศึกษา นักปกครอง นักประวัติศาสตร์ และทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของไทย นอกจากนั้นทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคนแรกของไทยด้วย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงรับราชการในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 โดยทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ในพุทธศักราช 2435 ถึงพุทธศักราช 2458 ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ในการทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ทรงวางรากฐานการบริหารงานของกระทรวงมหาดไทยไว้เป็นอย่างดี และทรงเป็นต้นแบบในการเดินทางออกตรวจราชการตามหัวเมืองต่างๆ
ภายหลังจากที่ รัฐบาลสยามนะครับผ่านวิกฤตการณ์รศ.112 ตอนนั้นเนี่ยทางราชสำนักก็มีการปรับปรุงระบบราชการแผ่นดินใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดย เป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ในที่ใช้มาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาหรืออาจจะก่อนกรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำคือการสลายระบบมหาเสนาบดี2และจตุสดม4สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ครั้งนั้นก็ทรงดำรงตำแหน่ง เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยก็ปัญหาตามมาครับว่า ในระบบการปกครองเดิมเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะรูปแบบเดิมนั้นเนี่ย เสนาบดีเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในพระนคร ไม่ได้ออกไปนอกพระนคร ยกเว้นแต่ มีราชการสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ยกทัพไปตีกับ ยวนนะครับในฐานะตำแหน่งเสนาบดีมหาดไทยการปฏิรูปการปกครองเนี่ย มันก็ยังผลให้ รัฐบาลสยามเนี่ยนะครับในครั้งนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการ รับรู้เรื่องราวนะครับตรวจสอบเกี่ยวกับพื้นที่ที่ตัวเองได้ปกครองเนี่ยมากยิ่งขึ้น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการเสด็จตรวจราชการ มณฑลต่างๆเกิดขึ้นสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยโดยตำแหน่งแล้วเป็นอยู่ในเสนาบดีมหาดไทย แต่เวลา ตรวจราชการแผ่นดินเนี่ย ท่านไม่ได้ตรวจในไปเฉพาะเกี่ยวกับมหาดไทยเท่านั้น นะครับบางทีท่านก็จะตรวจเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษา นะครับบางทีก็มีพูดถึงเรื่องราวกิจการสงฆ์นะครับเกิดขึ้น หรือแม้แต่ว่าบางทีอาจจะต้องมีการพบกับ กงสุลของฝรั่งเศสเกิดขึ้นการตรวจราชการของสมเด็จกรมพระดำรงเนี่ยนะครับ ก็ เหมือนว่าจะเสด็จ ตรวจทุกปี นะครับในเพียงละปีละกี่ครั้งในอีกเรื่องหนึ่ง การตรวจราชการทั้งหลายเนี่ยนะครับเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงไหนก็จำเป็นต้องมีการเขียนรายงาน นะครับสรุปนะครับว่าไปยังไงอะไรอะไรเกิดขึ้นและจากที่รายงานพวกนี้นะครับตอนหลังพระองค์ก็มีการ edit ตรวจสอบอีกทีหนึ่งผ่านเมื่อหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้วเกือบ10 กว่าปีก็มาพิมพ์อยู่ในเล่มหนังสือเที่ยวที่ต่างๆนะครับภาค3ภาค4อย่างนี้เป็นต้นแต่ในขณะเดียวกันในขณะที่ระหว่างพระองค์เสด็จตรวจราชการมณฑลนั้นนะครับพระองค์ก็ต้องมีการส่งเรื่องราวรายงานเป็นระยะ นะครับให้กับทางพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบเพราะฉะนั้นตามแบบแผนของงานสารบัญรุ่นนั้นนะครับก็คือรุ่นเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีการส่ง ไปเป็นลักษณะของ เป็นโทรเลขรุ่นนั้นมีโทรเลขแล้วนะครับเข้ามานะครับหรือมีการเขียนเป็นลายพระหัตถ์เข้ามาถึงปลัดทูลฉลองคือพญาศรีสหเทพแล้วพญาศรีสหเทพนั้นนะครับจึงมีการทำบันทึกนะครับขึ้นไปถึงราชเลขาก็คือกรมสมมติอมรพันธ์กรมขุนสมมตินะครับก็จะมีการทำเรื่องทูลเกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงรับทราบการเสด็จแต่ละครั้งนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็มีการตีพิมพ์อยู่ในหนังสือเที่ยวที่ต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีเอกสาร ที่ยังไม่ตีพิมพ์นะครับอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะของ เอกสารโต้ตอบนะครับระหว่าง เสนาบดีนะครับกับปลัดทูลฉลองคือปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็เสนาบดีกับราชเลขาเสนาบดีกับพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นนะครับ
ในการตามเสด็จหัวเมืองในช่วงแรก พระองค์ได้เสด็จไปหัวเมืองปักใต้ และในครั้งนั้นทรงพบเจอเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย และได้ทรงบันทึกไว้ในเอกสารตรวจราชการหัวเมืองปักใต้ รศ. 115 พุทธศักราช 2439 โดยเฉพาะเรื่องราวที่วัดพระบรมธาตุ เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดพระธาตุที่สำคัญ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในเมืองนคร มาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จตรวจราชการหัวเมืองปักใต้ ในรศ. 115 พุทธศักราช 2539 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2539 ถึงวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2539 โดยเส้นทางการเสด็จมีดังนี้ วันที่ 1 กันยายน รศ. 115 ออกจากกรุงเทพนั่งเรือเพื่อไปเมืองต่างๆของภาคใต้ วันที่ 2 กันยายน รศ. 115 ไปถึงเมืองชุมพร วันที่ 3 กันยายน รศ. 115 ไปเมืองหลังสวน วันที่ 6 กันยายน รศ. 115 ไปเมืองสงขลา วันที่ 9 กันยายน รศ. 115 ไปเมืองหนองจิก วันที่ 13 กันยายน รศ. 115 ไปเมืองนครศรีธรรมราช แวะนมัสการวัดพระบรมธาตุ วันที่ 16 กันยายน รศ. 115 ไปตามเกาะต่างๆ เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะหลัก และไปเขา300ยอด ผ่านมาเมืองปราณ ออกจากเมืองปราณถึงกรุงเทพ วันที่ 21 กันยายน รศ. 115 เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ไปเมืองนครศรีธรรมราชในครั้งนี้ ได้เสด็จไปนมัสการพระบรมธาตุ และที่นี่ทรงไปพบเรื่องราวการปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุในสมัยนั้น สมเด็จทรงพบว่าการปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุในตอนนั้น เกิดขึ้นโดยคนคนเดียวที่ใช้ความมานะอุตสาหะและปัญญา แม้จะมีแต่ตัวก็ทำให้การใหญ่สำเร็จได้ โดยสมเด็จทรงเล่าไว้ว่า พระปานรูปหนึ่ง อายุประมาณ 40 เศษ เดิมเมื่อยังเป็นฆราวาสอยู่ในเมืองนครศรีธรรมราชนี้ บังเกิดสังเวชด้วยวัดพระบรมธาตุชำรุดทรุดโทรมปรักหักพังเป็นอันมาก ปรารถนาจะปฏิสังขรณ์แต่ไม่มีกำลัง จึงออกบวชเมื่อ 7 ปีล่วงมานี้ บวชแล้วออกธุดงค์เที่ยวพยายามชี้แจงเกลี้ยกล่อมชาวเมืองให้ศรัทธา ช่วยกันปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุ แต่เที่ยวธุดงค์อยู่ดังนั้น4 ปี ไปได้คนศรัทธามาก พระปานจึงชักชวนชาวบ้านนั้นตัดไม้ ผูกแพล่องมาเมืองนครศรีธรรมราช และไปปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุตามกำลังเท่าที่มีอยู่ในเวลานั้น โดยเรื่องการที่พระปานและชาวบ้านช่วยกันปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุนี้ สมเด็จได้ทรงเขียนไว้ในรายงานตรวจราชการที่ทูลเกล้าถวายรายงานรัชกาลที่ 5 เพื่อให้ทรงโปรดเกล้าพระราชทานเงินมาทำการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดพระบรมธาตุให้สำเร็จไปด้วยดี ซึ่งแสดงให้เห็นว่า สมเด็จเสด็จตรวจราชการเพื่อดูแลทุกสุขของชาวบ้านตามหัวเมืองแทนรัชกาลที่ 5 และได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวบ้านด้วย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสด็จไปยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ทำให้พระองค์ได้ทรงพบเจอผู้คนมากมาย ทรงพบเรื่องราวและเหตุการณ์ที่หลากหลาย ทรงค้นพบสถานที่ที่น่าสนใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในการนำมาบอกต่อ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อไป และเรื่องราวการเสด็จหัวเมืองปักษ์ใต้ และเรื่องการปฏิสังขรณ์วัดพระบรมธาตุในอดีตนั้น ก็ทำให้เราได้เห็นว่า พระมหากษัตริย์ เจ้านาย ข้าราชการ ชาวบ้านในสมัยนั้น ได้ช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง และบำรุงพุทธศาสนากันอย่างไร จนประเทศไทยเป็นปึกแผ่นและมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้